เดี๋ยวตัดแล้วนั่นใหม่ ขึ้น ลง70ขึ้น70
ตรงนี้เหรอจ๊ะ
กึ่งกลางเลยกึ่งกลาง
35ตรงนี้คืออะไร
35ตัวตูดติดไง เดี๋ยวเราวัดมา70เลย
จานมันอยู่นี่70
เดี๋ยวทำทีละ step นะ
ตรงนี้เหรอ
จุดไว้จุดไว้
ตรงนี้เลย
ไม่รู้70อยู่ไหนจุดไว้ดิ ทำไมได้วัดเองนี่
ทำไมมันยาวอย่างนี้
มันต้องยาวเลยเพราะมันสองเท่าอ่ะกดกระดองว่าแล้วมันไม่ตรงหาเองวางนี่
นี่อะไรจ๊ะ
จุดไว้ mark ไว้70ตัวล่าง mark ไว้ด้วย เหมือนเดิม ตีแฟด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 ได้รูปสี่เหลี่ยม70 140เพราะมัน70 140เฮ้ยที่พอวะเองลองวานนี่ น่าจะพออ่ะ
อะไร
เส้นนะ พอไหมเดือนไหม70พอ
นี่เหรอ
ตีมาอยู่นี่เลยเส้น ตีมา ให้เต้น ตีมา แปดลงไป ฝั่งนี้มากพลิก นี่แปดขึ้นมา แปดขึ้นมา แปดขึ้นมาพอวะ
เฉยอาจารย์
ขึ้นมาหน่อย เกือบไม่พอนะ อ้าว อยู่นี่พอดีเลยเกือบ เดี๋ยวต้องขยับมาหน่อยแล้วนะถ้าใครทำอ่ะเนี่ยแม่งเกือบสุด ต่อไป70อยู่ที่ตีลงไป ไล่ขึ้นมา70อยู่ไหน ตีลงไปชน
อาจารย์มาเฉย
ที่ว่า เอาเข้าเดี๋ยวเราทำให้เป๊ะนะ จะเฉยงี้ไม่เอา ตีลงไป อันนี้สไลด์ขึ้นมา
ไหว
เดี๋ยวเราทำเองเอาอันนี้เอาแง่โมเดลไว้ก็เข้า เหมือนเดิม ทำไง
อ๋อชนครับ
แบ่งครึ่งก่อนแบ่งครึ่ง ยังไม่แบ่งครึ่งสี่เหลี่ยมเลย แบ่งครึ่งกลางเนี่ยเอาอันเนี้ยแบ่งมาเลย ยิ้มเข้ามา ยิ้มเข้ามา ยาวไปยิ้มเข้าไปยาวไปยิ้มเข้ามา งานแบบนี้ด้วย ยิ้มเข้ามา แบ่งครึ่ง ยิ้มเข้ามายิ้มเข้ามาแอบยังไม่ตรงเลยวัดสอบ มั่วจริงเลย เดี๋ยวเอาจริงนะจะเป๊ะนะเอาต่อไปเอานี่ตัด นี่ ตัดนี่เหมือนเดิมมาแหละไม่มีอะไรเปลี่ยนเลย แบ่งครึ่งเพื่อหา R1 R2 ใช้เบาๆหาเดี๋ยวลบมันสกปรก ให้หาจุดตัดให้เจอให้ถูก ให้เจอให้ถูก ไอ้เห็นหน้าคนอธิบายไหมเนี่ย อ้าวหมุน งงอีกเดี๋ยวงงอีกมึง ทำงานนี่อันนี้ไม่บอกจะดูว่าจะทำไง ไปเห็นจุดนี้ไหมจุดตัดใช่ไหม
นี่ไง
เห็นน่ะ
เห็นแล้วครับ
เองเอาเวียนปักตรงนี้ ปักที่ 70บน อย่าเพิ่งลากไปเดี๋ยวรอทำโค้งไปค่อยลากไป
จานครับเดี๋ยวงง เดี๋ยวงงเส้น
งงเต้นอะไร